แต่ว่าเราต้องรู้มากกว่านั้นพวกนี้ต้องรู้เยอะ มาที่ไมโครโฟนก่อน เงียบเลย Dynamic กับ condenser ได้ไวน้อยกว่า ได้ละเอียดน้อยกว่า แล้วทำไมมันถึงได้เอามาใช้บน เวทีบน stage ล่ะทำไมมันไม่ละเอียดพออะไรเงี้ย
อ๋อผมเข้าปาก
สุมหัวกินองุ่น
ติดเหลืองติดเหลือง
ได้เสร็จแล้วจ้ะ
เป็นผู้ชาย
เฮ้ยพ่อหนุ่ม
Yo,
Yeah.
what's up, bro?
เสียงสูงจัง bro.
Yo, yo, what's up, bro?
จะกลับมาใช้แผ่นเสียงนี้อีกครั้ง แล้วบอกว่าที่เรียนไปเควส
นั่งกระเป๋ากลับมาลงที่ห้องพักของตัวเองแล้ววันนี้ก็คือมุมที่นอนของเทียน นอนอยู่นี่ <laughs> ก็คือว่านั่งอัดอยู่บนเตียง แล้ววิชาที่เราเรียนเมื่อกี้มันคือ music performance เราจะแบบเรียนแบบกระบวนการทำโชว์อะไรมานี้ แล้วแบบที่อาจารย์สอนเมื่อกี้ก็คือแบบว่าไมค์มันมีกี่ประเภทนู่นนี่นั่นว่าไปว่าไป แล้วก็แบบว่าเขาจะให้เราโชว์จริง ๆ อะไรมานี้ แบบโชว์ให้อาจารย์ดู เทียนกลับมาที่พักต่อเพราะว่าเทียนจะถ่ายงานรีวิวเครื่องสำอางของมิสทีน แล้วก็จะออกไปถ่ายรูปเป็นเครื่องสำอางตัวเดิมนั่นแหละ มันเป็นรูปกับวิดีโออะไรอย่างนี้ก็เลยจะออกไปถ่ายรูปที่คาเฟ่ คาเฟ่อยู่ใกล้เซนปิดเลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไป ก็ตอน1 ทุ่มเทียนมีเรียนร้องเพลงที่วังท่าพระ คือปกติอะแบบ จะเรียนอยู่ที่ศิลปากรตลิ่งชันก็คือแบบใกล้ๆใกล้ๆกับที่พักเทียนเลย แต่ว่ามันจะมีบางวิชาเช่นร้องกับเต้นร้องกับเต้นก็คือจะต้องไปเรียนที่วังท่าพระก็จะนั่งรถเมล์ไปอะไรมานี้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เดี๋ยวเทียนจะไปถ่ายงานก่อน เทียนต้องทำความสะอาดห้องก่อน เพราะว่าตอนนี้ห้องรกมาก แล้วเทียนก็จะไปหาแฟนเทียนเพื่อที่จะไปคาเฟ่ต่อ Right now แต่ว่าถ้าเกิดออกจากห้องไปมันต้องร้อนมากๆแน่เลย ไหมพรม แล้วก็กระเป๋าคู่ใจที่ตบตีแย่งชิงจากวันสุดท้ายของ Starbucks โทรไปแล้ว 4 สาขาเจอสาขาที่ 5 เหลือ 3 ใบสุดท้ายพอดี ภูมิใจ น่ารักมาก
อ้วนเอ้ย
ไม่อ้วน
กะว่าจะชวนเพื่อนไปตีแบดกันวันพฤหัสอะเทนจะไปด้วยปะเนี่ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ขี้โม้
เออเทียนเรื่องธุรกิจพันล้านที่เราคุยกันตอนนั้นน่ะ จะบอกว่าสรุปคิดว่าจะเอาตัวหุ้นของ SPONG ลงใน Spekido นะแล้วหลังจากนั้นเราจะหมุนหุ้นเอาธุรกิจของตัว Spedo เพื่อเอามารวมกับตัว Staking แล้วทำธุรกิจสร้าง Marketing ให้ความเป็นจริงของ Spedo อะมันเริ่มผลิตผลออกมา ซึ่งทีเนี้ยตัวกำไรที่เราจะได้อะก็คงได้จากการเสียบปลั๊กไม่เข้า แต่พอเสียบเข้าปุ๊บอะกำไรปันผลที่มันจะเกิดขึ้นนะดอกเบี้ยที่มันเกิดขึ้น ก็ไม่รู้มันจะมาจากไหนอาจจะมาจากไข่ต้มหรือไม่ก็มาจากซาลาเปาก็ได้ทีเนี้ย เดี๋ยวเล่นกันไปคนละลูก
โอเค นี่นะฮะ คาเฟ่ปิด
ไม่ง้อคาเฟ่มาหาอเมซอนแล้ว
คาเฟ่ปิด เออ มาหาเมซอนแล้ว
เฮ้ยไม่ง้อคาเฟ่ได้ไงอเมซอนก็คาเฟ่ค่ะ
ไม่ง้อคาเฟ่
ไอรายชื่อนั้นแล้ว
แถวเนี้ยแหละ
งอนมาก อุตส่าห์เดินทางมาไกลตั้ง9 นาที
อืม ไม่อยู่เมซอนก็จ้า ทำไมทางขึ้นมันช่างดูทรหด
คนเยอะไหมอ่ะ
ตื้อตื้อ ข้างบนเป็นไร โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวมากอ่ะ เฮ้ย ไม่ได้เลยนะเนี่ย
เขาเล่นเพลงหนูมาลีได้เพลงเดียวเว้ย
We still together, still going strong.
เทียนตัวอาจิงจิง เอิญ มันจิไอตัวนี้แหละ เราเป็นช้าง เราทุกคนเป็น
ฮัลโหลที่เห็นสีขาวนี่คือ ยาแต้มสิว ก็คือว่าเมื่อวานผ่าตัดแล้ววันนี้ step เดิมที่จะไปเรียนที่วังท่าพระก็คือขึ้นรถเมล์แล้วก็ไปเรียนร้องเพลงแล้วก็มีเรียนเต้นด้วย ไปกัน เปิดของวันนี้เปิดของวันนี้
เอามือไปก่อนเอามือไปก่อน
ปึ๊บ
ไอโย ชื่อบอกว่าอะไร เอาใหม่เอาใหม่
Vlog Week เด็ก IDM
Walk Week เด็กไอเดีย
เอ
มาเปิดไปเปิดไป
อ
ไอโยตอนนี้คุณก็อยู่กับ Walk Week เด็ก IDM What's up bro พาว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 
ใส่เอฟเฟกต์ให้นะ สาธุ
ทุกที
ปื้มปื้มทำไอ้นี่กัน
อะไร
What's in my bag อะ
คืออะไรวะมีอะไรในกระเป๋าบ้างมา
ก็เออในกระเป๋า
What's in my bag
ใช่อะอย่างแรกอย่างแรก
โทรศัพท์ครับ โอเค อย่างสอง
อย่างสอง
หูฟัง ไอ้ โอเคโอเค
อ่ะมา
อย่างสาม
สายชาร์จแบต
เป๋าตังค์ อย่างที่สี่
รองเท้าเรียนเต้น
เหรียญ5 บาท
เฮ้ยเอาอ่ะใครจะเยอะกว่ากัน
อย่างที่ห้ามา
แข่งกันปะใครเยอะเลย
ก็น่าจะมึงอ่ะ
ไม่อ่ะ ไม่อ่ะเนี่ย
อย่างที่ห้า
กล่องแว่น
กล่องดินสอปากกา อย่างที่หก
แต่อย่างที่หก
กุญแจห้อง
ลูกอม อย่างที่เจ็ด
อย่างที่เจ็ด เนื้อเพลงอาจารย์น้อง
หูฟัง หูฟัง
เฮ้ยเพื่อนเป็นคนใช้หูฟังแล้วเก็บใส่กล่องเหรอ
เออ
เชี่ยดีว่ะอะไรวะอย่างที่แปด
อันที่แปด
แปด
แม
ใส่ชาร์จ
ส เออแล้วเอาแล้วออกมา
อย่างที่เก้า iPad
กุญแจห้องอุ้ยอันนี้นับปะ
ไม่นับเลย
กันชื้น
ที่สิบเหรียญ1 บาทหมดแล้ว
ถุย เอออะไรนะยาหยอดตา ต่อไป gift voucher กระเป๋าตังค์ ลิปมัน
ไปยัง อันนี้ของ
ลิปมันอีกที
ตั้งแต่เซ็นทรัลเหรอ
gift voucher ใช่ กันชื้น
คือ ชีวิต กิวเชอร์นี่แบบไปได้มาจากที่ไหนซื้อของเยอะเหรอ
บริษัทแม่ให้
ขอไปรู้ด้วยได้ไหม
เฮ้ย
รู้ด้วยได้ไหม
YouTube ของ
แฟนคืออยากให้
น้อง
รู้สึกว่าคนที่มาแล้วกลับไปแล้ว
เรียนพันธะเคมี Twinkle Twinkle Little Star How I wonder
ประโยคที่สอง
แล้วก้าวขาขวาเพื่อเอาลงไปนั่งอย่างนี้ก้าวแล้วนั่ง มันจะเป็นอย่างนี้เห็นไหม ซ้ำ ซ้ำแล้ว one คือเตะ one thinking of me and love ก็หกยืดเจ็ดเก็บแปด จบแปดถูกต้องเทียนถูก เทียนทำถูกเทออกไป อันนี้เดี๋ยวเอาใหม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดหก
เรียนเต้นเสร็จแล้ว ทำอะไรคะ
ดูการ์ตูนอยู่ค่ะ ดูการ์ตูนอยู่ค่ะ
คุณทำไมเนี่ยนะ
เออ ต่อไอจีผู้ชาย
อุ้ย แรง
แรงมาก
เป็นกำลังใจสุดท้ายว่าจะไปแล้ว เครียดเลย บอกว่าหัวร้อนกับคอมมากเลยแบบ
Hey boy
คุณว่าเป็นเธอไปไหนนะ คุณว่าผมคิดถึง
มาแล้วเหรอ รายงานสถานการณ์ตอนนี้ เราสุภาพสตรีทั้งหลายกำลังไปช่วยเขายกของ เพื่อที่จะถ่ายคอมการ์ด ถ่ายอย่างเดียวไม่ช่วย ยอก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  ช่วยถือโฟม รอนานคนสวยต้องรอนานๆ
เอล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 
รอเผื่อมีคอนเทนต์ ไม่มีหรอก ซีรีส์เกาหลี กับ เด็กดุ
เราจะสู้โอ้มันตัวรักฉันนะ
นี้ได้อะกูไม่ต้องซื้อใหม่ละ
จริงๆวันนี้เรามีเรียน แต่เราโดดไม่ใช่
เฮ้ยเออว่า
อาจารย์ไม่ได้เรียนฮะทำไม
กี่โมงแล้วอะ
จะ11แล้ว
โอเคเรียนจบแล้ว
ฮะเรียนอะไร
อังกฤษไง
อังกฤษวันศุกร์
เอ้ยวันนี้วันอะไรอะ
วันนี้
พฤหัส
อ๋อ
เฮ้ยคอนเทนต์
คนจองไม่ตื่น
คนจองไม่ตื่นแต่คนไม่จองมาก่อน
ร้านนี้เหรอขึ้นรูปคนจอง คนจองยังไม่มา
ก็เลย
ทุกคน ท่าที่มันเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่า เราทำแล้วแบบเรายกขาทั้งสองรอบแต่ว่าจริงๆแล้ว
เรายก
ขาร
เดียว
แล้วก็แบบเป็นอย่างนี้
อันนี้ได้ไหม
ได้
เอาหมดเลยได้ปะ
นี่แหละ ไม่เนี่ยแหละหลักฐาน หลักฐาน
เหมือนองุ่น
คามือคาปาก หลักฐานคาปาก
ภาพของเธอที่เกิดกับฉัน เธอต้องทนเห็นเขาทำอย่างนี้ สู้ยอมให้ได้ว่าฉันมันแพ้แล้วแพ้ยังไม่อาย
ทำอะไรอ่ะ
ที่ที่ดีกว่าอย่าอยู่กับฉันเลยดีกว่า
ไม่เสียเวลา
เสียเวลาเลยดีกว่าใช่ไหมวะ ไม่รู้
เขาต้องกดตรงไหน
เปิดคลิป YouTube ตรงนี้เพราะว่า เอ้ย
เพิ่มเสียง
เพราะว่าเป็นแบบตรงเดียวที่แบบแสงแบบ
วันนี้หน้าฉันฉ่ำจริงด้วยเพิ่งเห็น แล้วห้องนี้น่ากลัวมากห้อง
ลืมบอกว่าเราจะซ้อมเต้นต่อ แต่ตอนนี้เรายังไม่หยุดถ่ายรูปเลย
แล้วนี่
อุ้ย อุ้ยหน้าโรสมากเลยอ่ะ
ใช่ต้องแต่งหน้าหน่อยต้องแต่งหน้า
เพราะว่าแสง
เหมือนพิธีกรรมอะไรสักอย่าง
นี่ทุกคนเอากล้องมาไว้ตรงกลางด้วยกันแล้วแบบอุ้ยแต่ถ้าถ่ายตัวเองนะ
นั่นนี่นั่นนี่
I've rejected affection for years and years.
ร้านอาหารร้านนี้
เราไม่ได้มาเสิร์ฟอาหาร เรามาถ่ายคอมการ์ด เฮ้ย fit check มาเอา fit check
เช็คพี่เช็ค
สามแนว
5 6 7 8 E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  I E O O O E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  แล้วก็เว็บ
เจ้าหญิงน้องเทีย น้องหยองเพีย
สดใสโลก
ได้
แล้วเราเปิดเพลง ก็ข้างหนึ่ง กำลังแบบ ไม่ใช่นิดเดียวนะไม่เหมือนเป็นตาเออ